คล้อยแต่ไม่มีหน้าอก หรือว่าคล้อยแต่ค่อนข้างมีหน้าอก จะตัดออกมากตัดออกน้อยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าขนาดสุดท้ายที่คนไข้อยากจะให้มันเป็น ห้องสมุดด้านศัลยกรรมความงามเพื่อการตัดสินใจที่มั่นใจสำหรับทุกคน Channel หมออุ้มยศศัลยแพทย์ตกแต่ง สวัสดีครับ หมออุ้มยศครับ เรื่องควรรู้ก่อนการผ่าตัดกระชับหน้าอกครับ หน้าอกแบบไหนถึงต้องยกกระชับ คนไข้ที่มาปรึกษาเรื่องผ่าตัดยกกระชับ หรือกระชับหน้าอกเนี่ยนะครับ ปัญหาก็คือมันมีการหย่อนคล้อยนะครับ การหย่อนคล้อยมันก็มีหลายระดับ ผมไม่ลงในรายละเอียดนะครับ แต่ว่าเอาง่ายๆก็คือตัวหัวนมกับตัวเนื้อหน้าอกเนี่ยมันจะอยู่ต่ำกว่าบริเวณราวนม ถ้ามีปัญหาอย่างนี้เนี่ยก็สามารถพิจารณาเรื่องการผ่าตัดยกกระชับหน้าอกได้นะครับ การผ่าตัดกระชับหน้าอกเนี่ยมันจะต้องแบ่งไปอีกสองอัน ก็คือว่าคนไข้ที่หน้าอกคล้อย แต่ว่าตัวเนื้อหน้าอกเนี่ยไม่มี ซึ่งถ้าเป็นกลุ่มนี้เนี่ยอาจจะต้องเป็นการผ่าตัดกระชับบวกกับการเสริมหน้าอกไปพร้อมกัน ก็คือการเสริมด้วยซิลิโคนนั่นแหละครับ กับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นคนที่หน้าอกมีหรือในบางครั้งอาจจะใหญ่เกินไปนะครับ ก็จะเป็นการกระชับหน้าอก เวลาเรากระชับหน้าอกให้มันขึ้นไปแล้วเนี่ย เราอาจจะกระชับอย่างเดียว ถ้าเกิดขนาดหน้าอกมันพอดีอยู่แล้ว หรือว่าเราอาจจะตัดไอ้ตัวเนื้อหน้าอกออกบางส่วน ในกรณีถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้มันเล็กลงนะครับ ก็จะแบ่งเป็นสองขาแบบนี้ ก็ขึ้นอยู่กับว่าปัญหาของเราเป็นแบบคล้อยแต่ไม่มีหน้าอก หรือว่าคล้อยแต่ค่อนข้างมีหน้าอกนะครับ หลักๆการรักษาก็จะเป็นประมาณนี้ เรื่องที่ต้องพิจารณานะครับ อาจจะขอแบ่งเป็นการกระชับบวกเสริมไปพร้อมกันกับอีกอันนึงคือเป็นการกระชับหรือลดขนาดหน้าอกนะครับ การกระชับบวกเสริมหน้าอกเนี่ย สิ่งที่ต้องพิจารณาก็จะคล้ายๆกับการเสริมหน้าอกนะครับ ก็จะมีเรื่องแผลผ่าตัด เรื่องชั้นที่เราจะใส่ซิลิโคน เรื่องรูปทรงลักษณะของซิลิโคน เรื่องแผลผ่าตัดก็จะมีรอบปานนมนะครับ รูปอมยิ้ม หรือว่ารูปสมอ ถ้าเป็นรอบปานนมเนี่ยก็จะเหมาะสำหรับการกระชับบวกเสริมแบบที่มันหน้าอกมันไม่ได้หย่อนมาก อมยิ้มก็จะสำหรับการทำแบบหย่อนปานกลางนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นรูปสมอเนี่ยก็จะในกรณีที่เกิดว่ามันมีความหย่อนเยอะ มันมีผิวหนังที่ต้องตัดออกเยอะนะครับ แล้วพอเรากระชับขึ้นมาเราก็ทำการเสริมเข้าไป จะเสริมใหญ่มากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับ ที่คุยกันนะครับ ส่วนเรื่องชั้นในการใส่ก็จะคล้ายๆกันก็มีทั้งเหนือกล้ามเนื้อหรือใต้กล้ามเนื้อ ถ้าพอมีเนื้อนมก็สามารถใส่เหนือกล้ามเนื้อได้ แต่ถ้า ไม่ค่อยมีเนื้อนมก็อาจจะพิจารณาเป็นใต้กล้ามเนื้อก็จะ safe กว่านะครับ ส่วนเรื่องลักษณะของซิลิโคนตรงนี้จะเหมือนกันเลยกับเรื่องการเสริมหน้าอกนะครับ ก็สามารถไปดูในคลิปเรื่องการเสริมหน้าอกได้ ในกรณีถ้าเกิดเราจะทำการกระชับขึ้นไป หรือว่าเป็นการกระชับแล้วมันมีการลดขนาดหน้าอกด้วยเนี่ย สิ่งที่ต้องดูก็คือเรื่องแผลผ่าตัด โดยส่วนใหญ่การกระชับหรือว่าการกระชับบวกลดขนาดเนี่ย แผลผ่าตัดจะมีอยู่สองแบบก็คือไม่เป็นแบบอมยิ้มก็จะเป็นแบบเป็นแบบสมอ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับปริมาณที่เราจะตัดออกนะครับ ความหย่อนคล้อยของของตัวหน้าอกนะครับ การที่เราทำการกระชับแล้วเราตัดออกจะตัดออกมากตัดออกน้อยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าขนาดสุดท้ายที่คนไข้อยากจะให้มันเป็นนะครับ ว่าจะเล็กลงมากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วก็ในบางกรณีก็คืออาจจะต้องมีการเอาเนื้อส่วนที่จะต้องตัดออกเนี่ยย้ายขึ้นไปบริเวณเนิน ในกรณีถ้าบางคนคนไข้ที่หน้าอกใหญ่แต่ว่ามันมากองอยู่ข้างล่างเนี่ยแต่ว่าด้านบนมันไม่มีเนินก็ทำการย้ายเนื้อบางส่วนขึ้นไป ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ การดูแลหลังทำการกระชับหน้าอกนะครับหนึ่งก็คือเป็นเรื่องแผลผ่าตัดนะครับ เราก็ต้องดูแลแผลรักษาความสะอาดแล้วก็มาตัดไหมตามระยะเวลาที่กำหนดนะครับ แล้วก็จะมีการให้ใส่บรากระชับเหมือนกับการผ่าตัดเสริมหน้าอกปกตินะครับ แล้วก็หลังจากทำกระชับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกระชับบวกเสริมหรือกระชับบวกลดขนาดเนี่ยช่วงแรกๆหน้าอกก็จะดูเต็มดูตั้งขึ้นกว่าปกตินะครับ แล้วก็เดี๋ยวพอเวลาผ่านไปภายใน สองถึงสาม เดือนเนี่ยมันก็จะค่อยๆคล้อยแล้วก็ตกกลับลงมานะครับ ตามแรงโน้มถ่วงนะครับ ก็หากมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรก็สามารถมาคอมเมนต์หรือถามไปได้นะครับ แล้วผมก็จะมาตอบให้ครับ ขอบคุณครับ Channel หมออุ้มยศศัลยแพทย์ตกแต่ง